ครับวันนี้ Air Marvel นะครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับบนสมาร์ทโฟนสำหรับใช้งานนะครับกับเครื่องปรับอากาศ Marvel ระบบอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Wi-Fi นะครับซึ่งบ้านลูกค้านะครับจะต้องมีเราเตอร์กระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับแล้วต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับจะเป็นระบบ Android หรือ iOS ก็ได้นะครับซึ่ง Android นะครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับส่วน iOS สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในคู่มือของการติดตั้ง Wi-Fi นะครับซึ่งผมจะมาสอนนะครับการติดตั้ง เราเข้าไปที่ Play Store นะครับจากนั้นนะครับทำการ search หาคำว่า เอ ซี Freedom นะครับ เอ ซี Freedom นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จนะครับให้ทำการเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับเพื่อเข้าไป ตั้งค่านะครับ ระบบจะถามให้อนุญาตนะครับให้อนุญาตให้หมดนะครับ นะครับจากนั้นนะครับ เราก็ดูเงื่อนไขนะครับแล้วก็ยอมรับไปนะครับนะครับกดยอมรับนะครับ จากนั้นระบบจะถามหา ภูมิภาคนะครับซึ่งจะระบุไว้คือภูมิภาคของยุโรปและอื่นๆนะครับซึ่งเราอยู่ประเทศไทยนะภูมิภาคเอเชียให้คลิกไปที่พื้นที่อื่นนะครับพื้นที่อื่นแล้วก็กดตกลง นะครับ กดพอกดตกลงเสร็จนะครับ ระบบจะถามหา คิว อาร์ Code นะครับให้เราสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในคู่มือนะครับเพื่อเริ่มทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน นะครับเมื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับระบบจะทำการดาวน์โหลดข้อมูลเข้ามาเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วทางแอปพลิเคชันนะครับจะให้จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนครับเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานนะครับเราทำการสมัครใช้งานก่อนนะครับโดยการที่ใส่เบอร์มือถือเข้าไปนะครับให้เราเลือกภูมิภาคก่อนของเราคือ Thailand นะครับให้เราหาคำว่า Thailand เราเลือกไปที่ Thailand นะครับจากนั้นเราใส่เบอร์มือถือของเครื่องนะครับครับแล้วกดถัดไปนะครับแอปพลิเคชันจะส่งรหัสเข้ามาที่เบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะครับจะมีข้อความเข้ามานะครับเราจำรหัสไว้นะครับนะครับแล้วเข้าไปนะครับจากนั้นทำการใส่รหัสยืนยันที่ส่งมาในข้อความนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับเป็น เลขหกตัวขึ้นไปนะครับนะครับเป็นเลขอะไรก็ได้ที่ทางลูกค้าจำได้นะครับจากนั้นกดสำเร็จนะครับ ระบบก็จะลงทะเบียนให้จะลงทะเบียนครั้งแรกครั้งเดียวนะครับจากนั้นเรากดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วทำการเปิดเครื่องปรับอากาศ นะครับจากนั้นเราทำการเซตเครื่องปรับอากาศให้หาสัญญาณ Wi-Fi นะครับโดยการกดปุ่ม Help นะครับแปดครั้งนะครับ นะครับจากนั้นเครื่องปรับอากาศจะดังปิ๊บๆนะครับก็คือเครื่องปรับอากาศค้นหา Wi-Fi สำเร็จแล้วนะครับเรากดถัดไปพอถัดไปโทรศัพท์นะครับแอปพลิเคชันจะถามหา Wi-Fi ระหว่าง เครื่องปรับอากาศกับเราเตอร์และ สมาร์ทโฟนกับเราเตอร์ว่าเป็นวงเดียวกันไหมนะครับ ถ้าเกิดอยู่คนละวงนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงวงของ Wi-Fi นะครับ จากนั้นก็ใส่ password ของ Wi-Fi เข้าไปนะครับนะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการเริ่มต้นตั้งค่านะครับ ระบบจะหมุนประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็จะค้นหาเครื่องปรับอากาศกับมือถือนะครับ แล้วก็จะโชว์นะครับ เป็นรูปของเครื่องปรับอากาศมาในหน้าจอของสมาร์ทโฟนนะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานรีโมทในแอปพลิเคชันเปรียบเสมือนรีโมทได้สำหรับผู้ที่สนใจวิธีการใช้งานและข้อมูลของผลิตภัณฑ์ Air Marvel สามารถเข้าชมได้ที่ช่อง YouTube Channel Marvel Air Thailand Air Marvel ใครๆก็เย็นได้